ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มะเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ กับเจ้าตัว Toyota Fortuner คันนี้เลยนะครับ เป็น Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะฮะ ก็เป็นตัวขับ สี่ four wheel drive ปี สองพันสิบหก นะฮะ แล้วก็มาชมอีกส่วนหนึ่งของรถกระบะ Prerunner นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ เกียร์แมนนวลนะครับ ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เดี๋ยวผมจะพามาชมในส่วนของฝั่งนะครับ Fortuner ก่อนนะครับ คันนี้นะฮะก็จะได้เป็นนะฮะรถ Fortuner นะครับ เป็นโฉมแรกนะฮะ เป็นโฉมแรกเลยของหน้านี้นะครับ เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ สองจุดแปด นะครับ ขับ สี่ four wheel drive ปี สองพันสิบหก คันนี้นะฮะเขาก็ให้มานะครับ ไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้าแบบ นะฮะ projector lens นะครับ มี Daytime Running Light ห้า ดวงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ สาม เส้นนะฮะ หรือว่าเรียกอีกแบบอย่างก็จะเป็นตัว สาม ชั้นนะครับ มีโลโก้ Fortuner เอ มีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เขาให้มาเป็นนะครับไฟตัดหมอกนะครับ นี่คู่หน้าแล้วก็จะเป็นกรอบสีโครเมียมนะฮะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนะครับ part ด้านข้างนะครับ คันนี้นะฮะ Fortuner เขาให้มาเป็นตัวคิ้วล้อนะครับนะฮะจะได้เป็นสีดำด้านนะครับ มาพร้อมกับยางนะฮะคันนี้จะได้เป็นยาง ยี่ห้อนะครับ เนเนเซนนะครับ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นเลยนะครับ มาพร้อมกับตัว Max ขอบ สิบแปด เดิมโรงงานนะฮะ ในส่วนของรายละเอียด Max นะฮะก็ยังคงสภาพเดิมนะครับ เป็น Max นะครับหน้าเงานะครับ สีเทานะครับ ได้เป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วด้วยนะครับนะฮะ ในส่วนของตัวนะครับ บันไดข้างนะฮะก็จะได้เป็นบันไดข้างเดิมแท้โรงงานนะฮะเป็นสีดำด้านนะครับ กระจกนะฮะสีเดียวกับตัวรถนะครับ อันนี้สภาพที่ยังไม่ได้ขัดสีนะครับ ล้างขัดสีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่สภาพรถเพิ่งเข้ามานะครับ ก็นะครับ ก็ยังมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะฮะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวทางบริษัทของเราจะเก็บงานให้นะครับ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับนะเบ้า นะฮะเบ้าเปิดประตูก็จะได้เป็นสีโครเมียมนะฮะเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับนะฮะแล้วก็ในส่วนของกระจกนะครับเป็น auto alarm หรือว่ากระจกนิรภัยแล้วนะฮะติดฟิล์มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะ ราวหลังคาให้มาเดิมจากโรงงานนะครับนะฮะในส่วนของตัวนะครับคัสซีนะครับ ตรงนี้นะครับรถของเรานะครับได้คัดมานะครับ ไม่มีในส่วนของจมน้ำนะฮะ นะครับตีลังกาพลิกคว่ำชนหนักใดๆทั้งสิ้น ตรงนี้เรารับประกันได้เลยนะฮะโครงสร้าง body เดิมๆนะครับ อ่าในส่วนของ part ด้านหลังนะฮะ คันนี้ก็ให้มาเป็นนะครับไฟท้ายเลยนะครับ ไฟท้ายของเขาดีไซน์ออกมานะครับ ได้โฉบเฉี่ยวนะครับ ก็มาพร้อมกับตัวหลอดเป็นหลอด แอล อี ดี แล้วนะครับ เป็น Guiding Light นะครับผมก็สามารถ เพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืนนะฮะสามารถมองเห็นในระยะไกลนะครับ แล้วก็ไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับ ก็อยู่ในโคมไฟตรงนี้เลยนะครับนะฮะมีโลโก้ สองจุดแปด ติดมาให้นะครับ คิ้วฝาท้ายจะเป็นสีโครเมียมสลัก กับตัว Fortuner มาให้นะครับ ก็กล้องถอยหลังนะครับ ก็ให้มาแล้วนะครับ กับเจ้าตัว Fortuner นะครับคันนี้นะฮะนะครับ กระจกด้านหลังติดไล่ฝ้ามาให้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะฮะเสารับสัญญาณนะครับ ก็จะเป็นครีบฉลามแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านท้ายนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับคันนี้นะฮะทาง Toyota เขาให้เป็นนะครับ ประตูเป็นแบบออโต้นะครับ นี่เลยนะฮะสะดวกสบายนะฮะเวลาลูกค้า ไปที่ห้างนะฮะก็ไม่ต้องแบบว่าถือของมาเยอะๆ ก็ไม่ต้องแบบ มาวางของกดอันนี้ก็สามารถกดผ่านรีโมทได้นะครับ หรือว่าจะกดตรงด้านหลังนี้ก็ได้เลยนะครับ นี่นะฮะอ่ารายละเอียดในส่วนของตัวนะครับฝาท้ายนะครับ มาดูตรงนี้เลยนะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะนี่นะครับ เป็นเดิมๆนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ ตรงนี้รับประกันได้เลยนะครับรอยซีลรอยเม็ดอาร์ตนะฮะเดิมๆนะครับ น็อตไม่มีขยับสักตัวเลยนะครับรอยในส่วนของตัวน็อตนะครับกระ ไฟท้ายนะครับ ก็เดิมๆนะครับชนหลังนะครับ นี่นะครับ เรารับประกันได้เลยนะครับรถของเราตัดคัดนะฮะคัดพิเศษเลยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้รถดีๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ เบาะนะครับ ตรงนี้ก็อย่างถ้าใครเป็นแฟนคลับ หรือว่าสาวกของ Fortuner นะครับ เขาจะให้เป็นเบาะแถวที่สามนะจะเป็นเบาะแขวนตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะฮะนี่นะครับเป็นแขวนด้านข้างนะครับ ภายในของ สองจุดแปด เขาให้มาเป็นสีเปลือกไข่นะฮะ นี่นะครับ นี่เป็นสีเปลือกไข่นะครับ ก็สภาพเบาะเนี่ยก็คือ สวยงามนะครับ ไม่มีรอยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ไม่มีส่วนของรอยนะครับ ที่แบบว่าขาดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เดิมๆยังไม่ได้ปรับสภาพนะลูกค้านะครับนะฮะถ้าสนใจยังไงติดต่อเข้ามาเลยนะครับ เพิ่งเข้ามานะ คันนี้เป็น สองจุดแปด Sigma โฟร์ ขับ สี่ โฟร์ Wheel Drive นะครับสำหรับสายลุยสายเที่ยวนะครับ แนะนำเลยกับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะครับ อ่า นี่นะครับ ในส่วนของกุญแจของเขานะ ก็จะเป็นกุญแจแบบนี้เลยนะครับ Smart Keyless นะครับ ก็จะมีในส่วนของปุ่มเปิดฝาท้ายด้านหลังนะครับ ล็อกแล้วฮะแล้วก็เอ่อปลดล็อกแล้วก็ล็อกนะครับ นี่เวลาเราจะล็อกก็เพียงกดตรงนี้นะครับ ก็ล็อกแล้วฮะเวลาเราจะเปิดก็กดตรงนี้ก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับอ่าในส่วนของ นะฮะแผงประตูคันนี้นะฮะเขา built-in มาเป็นม่านมาให้ด้วยนะครับ นะฮะทั้งรอบคันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ แผงประตูตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุพลาสติกนะฮะที่หล่อขึ้นรูปมานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกระจกไฟฟ้านะครับนะเขาให้มาเป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับ central lock ที่ล็อกกระจกนะครับนะผ้าปรับกระจกก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ด้ามเปิดภายในก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะตรงนี้ก็จะปุกับหนังนะครับ สีเปลือกไข่สีเดียวกับเบาะเลยนะครับ ในส่วนของเบาะของเขาก็อย่างที่บอกนะครับเป็นเบาะหนังนะฮะนี่นะครับ เป็นเบาะหนังเลยนะครับ สภาพตรงนี้นะครับ ก็สภาพเดิมๆนะที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราไปปรับสภาพให้นะครับผู้ชมนะครับผมนะและส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะฮะเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีแบบว่าฉีกขาดหรือว่าแตกลายงานนะครับ ได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบนะครับมาพร้อมกับ push start นะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับ เหยียบเบรกนะฮะกดตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกดค้างกดทีเดียวก็สตาร์ทได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเรือนไมล์นะฮะเขามีเวลาเปิดนะฮะก็มีโลโก้ Fortuner มาให้นะครับ เรือนไมล์ของเขาก็จะเป็นเรือนไมล์แบบ เอ็ม ไอ ดี นะครับ คันนี้นะครับไมล์วิ่งอยู่ที่ สองแสนเจ็ดร้อยสิบเก้า กิโลนะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ แต่ว่าเครื่องยังนิ่งเลยนะครับนำ maintenance มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะนี่นะครับ Airbag อย่างที่บอกเมื่อกี้ เจ็ด ใบนะครับ แล้วก็ Cruise Control นะครับ นี่นะฮะ Cruise Control มาให้ระบบนะครับ ล็อกความเร็วนะครับ แล้วก็ Paddle Shift นี่นะฮะในส่วนของตัวคอนโซลจะได้เป็นสีดำครับ ช่องแอร์ช่อง เขาให้มาเป็นจอวิทยุเป็นแบบทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วด้วยนะฮะ อันนี้แต่นี้เขาไม่ได้ใส่ เอส ดี card มาให้นะครับ ก็รองรับในส่วนของ ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี และก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่ารับสายโทรศัพท์ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวพัดของ Air นะครับ ให้มานะครับก็เป็น แอร์ออโต้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวนะครับล็อกความเร็วเวลาขึ้นลงทางชันนะครับ traction control เวลาเข้าโค้งนะฮะกันในส่วนของการหลุดโค้งนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับก็ให้มานะครับ power outlet นะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ โฟร์นะครับเป็นแบบไฟฟ้านะ High two High four แล้วก็ Low four นะครับนะฮะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนี้นะครับเขาให้มาเป็นลายไม้นะครับนี่นะฮะลายไม้อย่างนี้เลยนะครับ สวยนะครับสวยสวยงามมากนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้หก speed นะครับนะฮะด้ามเกียร์ก็หุ้มด้วยกับหนังสีดำนะฮะมีในส่วนของเพิ่มออปชันมาเป็น power mode eco mode eco mode ก็เวลาลูกค้าขับในเมืองนะครับ ก็จะช่วยประหยัดน้ำมันนะฮะเพราะว่ารถคันนี้เครื่อง สองจุดแปด นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าก็อัตราเร่งก็นะครับ ก็จะกินกินเชื้อเพลิงหน่อยนะครับ ในส่วนตรงนี้แต่ว่าประมาณ สิบสี่ โลลิตร ถึง สิบห้า โลลิตร ประมาณนี้ได้นะครับในส่วนของตัว ไฟห้องโดยสารนะครับ ด้านหน้านะฮะเขาให้มาเป็นไฟหลอดสีขาวหรือว่าไฟ แอล อี ดี นะครับ มีนะครับที่ เก็บแว่นตานะฮะนี่ครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่บังแดดนะครับ ก็ให้มาเป็นกระจกทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็มี ไฟนะฮะส่องมาให้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับในส่วนของแถวที่สองกันต่อนะครับ อ่านะครับในส่วนของแถวที่สองนะครับ บอกตรงๆเลยนะเรียนตรงเลยนะครับคันนี้นะครับ สภาพแถวที่สองเนี่ยเบาะเหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับคุณผู้ชมนะครับ ผมเป็นเบาะสามารถนั่งได้ประมาณสามคนนะครับ มีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วของเขาก็จะเป็นตรงนี้นะครับ สามารถกดออกตรงนี้นะครับ สามารถวางแก้วได้นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยว นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะถือว่ากว้างนะคุณผู้ชมนะครับถือว่ากว้างนะครับ ผมความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะฮะ อ่ะนี่ขนาดเบาะด้านหน้าขยับมาด้านหลังแล้วก็ ยังว่างอยู่นะครับ ประมาณนะครับสองนิ้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของเฮดรูมนะครับ ยังเหลือเยอะเลยนะครับนะในส่วนของตัวรายละเอียดไฟห้องโดยสารด้านหลังนะครับนี่เขาให้เป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวปรับนะครับ ตัวปรับความความแรงลมนะครับ ทาง Fortuner เนี่ยเขาจะมีเป็นเป็นสองสองระบบนะครับ เป็นแบบแมนนวลและก็ออโต้นะครับนี่นะครับ แล้วก็มีตัว จอแสดงผลดิจิตอลมาให้ด้วยนะครับ ช่องแอร์ก็จะมีซ้ายขวานะฮะมีที่จับนะครับนี่นะฮะแล้วก็จะได้เป็น power outlet ตรงนี้นะครับ มาให้ไฟนะครับ ไฟบ้านหนึ่งร้อยวัตต์มาให้นะครับ สามารถเสียบในส่วนของตัว ปลั๊กสามตานะครับ ได้เหมือนกันชาร์จแบตอะไรก็สะดวกสบายนะฮะเวลาเดินทางระยะไกลนะครับลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะครับ อ่ามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะ อ่านี่นะครับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะ คันนี้นะครับผมได้สตาร์ทตัวเครื่องอยู่นะครับตัวเครื่องยนต์ของเขานะครับก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ความจุอยู่ที่ สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะนะครับนี้รายละเอียดที่ยังไม่ได้ปรับสภาพห้องล้างห้องเครื่องมานะครับคุณผู้ชมนะครับให้สังเกตเลยนะครับในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงนะครับเดิมๆนี่เห็นไหม นะฮะไม่มีขยับนะครับในส่วนของตัวแก้มนะครับรอยเม็ดอาร์คยังอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับคานหน้านะครับ มีโลโก้ตัว อาร์ นะครับ มีปั๊มไว้นะครับแสดงว่ารถคันนี้นะครับไม่มีชนหนักชนหน้ามาแน่นอนนะครับ นี่เลยในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก็ใหม่นะครับนะคันนี้จะเป็นตัว รหัสเครื่องจะเป็น หนึ่ง ที ดี นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ หนึ่ง ที ดี เป็นรถนะครับเดือนธันวาปี สองพันสิบหก นะครับ เป็นปลายปี สองพันสิบหก นะคันนี้นะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัวโฉมดิสเบรกสี่ล้อนะครับอ่าในส่วนของตัวเครื่องนะครับ เครื่องบอกได้เลยว่านะครับ ฟิตนะครับแน่นนะครับเครื่องไม่หลวมแน่นอนนะครับไม่มีตัวไอระเหยเข้ามาขึ้นมานะครับจากตัวเควัดวัดน้ำมันเครื่องนะครับ นะฮะ maintenance ศูนย์นะครับในส่วนของตัว นะครับฝากระโปรงนะครับ เดิมๆนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราเก็บนะครับทำความสะอาดให้นะฮะรับรองได้เลยนะครับบิวมานะครับบิวปรับสภาพรถสวยกริบนะครับเงาแน่นอนนะครับยังไงนะครับถ้าลูกค้าได้ดูนะครับ คลิปนี้นะครับชอบกับเจ้าตัว Fortuner คันนี้นะครับ สองจุดแปด นะฮะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า ลูกค้าซื้อป้ายแดงหนึ่ง หนึ่งล้านหกแสนนะครับแต่ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์ของเราขายเพียง เก้าแสนสองหมื่น บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีนะฮะผมบอกได้เลยว่านะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด นะครับนะยังไงรีบติดต่อเข้ามานะครับกับเจ้าตัว Fortuner สองจุดแปด นะครับ Sigma โฟร์ ขับ สี่ นะครับปี สองพันสิบหก นะฮะคันนี้ เก้าแสนสองหมื่น บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาข้ามฝั่งมาในส่วนของตัวนะครับรถกระบะ Prerunner สี่ประตูนะครับคันนี้เลยคันนี้ก็ เป็นรถนะฮะที่แบบ ขายดีนะครับยอดฮิตเลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Revo สองจุดสี่ อี Prerunner นะครับสี่ประตูนะครับเป็นเกียร์แมนนวลปี สองพันสิบแปด นะได้มาเป็นสีขาวงี้เลยนะครับนะหล่อๆเขาเรียกว่าโฉมหน้าหล่อคันนี้นะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับ อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะลูกค้าเครดิตดีนะครับออกรถศูนย์บาทดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผ่อนนานสูงสุดถึงได้ แปดสิบสี่ งวดนะครับ นะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน นะฮะคันนี้ถ้าฟรีดาวน์นะครับยังไงก็สนใจนะครับอย่าลืมทักเบอร์ด้านล่างโทรมาติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ รายละเอียดของเขานะฮะคันนี้เขาให้มานะครับไฟหน้าจะเป็น Multi Reflector หรือว่าเรียกอย่างก็จะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับนี่นะครับโคมไฟใสๆอย่างนี้เลยนะครับ built-in มาในส่วนของตัว ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะฮะมาอยู่ในโคมไฟเดียวกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ เขาให้มาเป็นนะครับรังผึ้งสี Piano Black สีดำ Piano Black นะฮะมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับนะ ในส่วนของกรอบตรงนี้ก็ตัดกับตัวสีโครเมียม คิ้วฝากระโปรงหน้าได้เป็นสีดำ Piano Black เช่นกันนะครับในส่วนของตัวช่องลมด้านล่างนะครับก็ให้เป็น รังผึ้งมาเหมือนกันนะครับแล้วก็ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับคันนี้ยังเป็นหลอดไส้นะครับยังไม่เปลี่ยนมาเป็น แอล อี ดี นะครับแต่ถือว่า นะครับเขาทำออกแบบดีไซน์ได้สวยงามมากๆนะครับดูโฉบเฉี่ยวเลยนะครับนะฮะในส่วนของล้อยางนะครับ ล้อยางคันนี้นะครับได้เป็นยาง Bridgestone นะครับ นี่ยาง Bridgestone แล้วด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะฮะ คันนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะครับลูกค้าได้คันนี้ไปนะครับใช้ได้อีกนานเลยนะครับ สายยางนะครับสองหกห้านะครับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะฮะเดิมโรงงานเลยนะครับ ดูที่ฮะในส่วนของตัวแม็กนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้าแล้วด้วยนะครับ นะฮะถือว่านะครับคุ้มนะครับกับราคานะครับ ประหยัดมาจากป้ายแดงประมาณ สามแสนกว่าบาทนะครับอ่ะในส่วนของตัว นะครับบันไดนะฮะก็เป็นบันไดเดิมโรงงานนะครับนี่สีดำด้านอย่างนี้เลยนะฮะนะครับกระจกให้มาเป็นสีโครเมียมนะฮะ นะครับเป็นสีโครเมียมในส่วนของไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับโคมไฟเลี้ยวนะฮะก็จะออกเป็นสีรมควันนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับเป็นพับปรับไฟฟ้านะครับนี่นะฮะในส่วนของเบ้าเปิด ได้เป็นสีโครเมียมเช่นกันทั้งสี่บานเลยนะครับติดฟิล์มมาให้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นกระจก auto alarm มาแล้วด้วยนะครับ และไม่เท่านั้นนะฮะเขาติดในส่วนของตัว คิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะครับอ่าในส่วนของท้ายกระบะนะฮะคันนี้นะครับ นะฮะเขาให้มาเป็นแคลรี่บอยมาแล้วด้วยนะเหมาะสำหรับลูกค้านะครับที่จะใช้เป็นครอบครัวก็ได้นะครับจะใช้ไว้ทำงานนะครับ นะขนของอะไรก็ได้นะฮะคันนี้นะครับไม่ต้องไปเสียไปซื้อในส่วนของแคลรี่บอยมานะครับประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับผู้ชมนี่ นะครับนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับเขาให้มาเป็นตัวหลอดไส้นะครับไฟเบรกอยู่ด้านบนนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างแล้วก็ไฟถอยนะครับนี่นะครับเป็นโคมไฟเดิมๆนะครับตรงนี้นะครับ สวยๆเลยนะฮะนะครับ กันชนหลังสีโครเมียมตัดกับสีดำด้านนะครับเข้ากับตัวรถมากนะรถสีขาวตัดกับสีนี่นะครับดูเพิ่มความ สวยโฉบเฉี่ยวนะครับนะครับคันนี้ได้มาเป็นตัว E ให้มาเป็นตัวกล้องถอยหลังมาให้แล้วด้วยนะ นี่นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับนะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของท้ายกระบะนะครับ นี่นะครับ คันนี้นะครับพิเศษเลยนะครับติดแม็กไลเนอร์มาให้แล้วนะฮะนี่นะครับไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มนะครับนะฮะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนะครับรอยตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตนะฮะน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะฮะ นี่นะครับรอยซีลนะครับ นะครับเดิมๆนะครับ ถือว่าสวยนะฮะคันนี้นะครับสวยสวยนะครับราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์นะครับโชว์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านหน้านะครับภายในจะเป็นยังไงนะครับ นะฮะอ่ะ นี่นะครับ เปิดเข้ามานะครับ บอกได้เลยว่านะครับ สวยงามมากๆนะฮะสวยงามนะครับ เป็นสีโทนคุมโทนนะครับ สีดำนะครับ นะฮะในส่วนของตัว นี่นะครับ กระจกเขาให้มาเป็นไฟฟ้านะครับสี่บานเลยนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ เซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกนะครับ พร้อมนะฮะ นี่กระจกปรับไฟฟ้านะครับ นะในส่วนของเบาะจะเป็นเบาะสีดำเบาะผ้านะครับนะครับ นี่เบาะผ้าข้อดีของเขาก็คือ จะระบายความร้อนได้ดีนะครับนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายด้ายขาวนะครับ นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ multifunction นะครับแอร์แบ็กนะครับคู่หน้านะครับ มีในส่วนของตัวที่ด้ามจับเวลาขึ้นรถนะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทอ๋อขอโทษคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เมื่อกี้บอกลูกค้าเป็นเกียร์ manual นะฮะ นี่นะครับ อ่ามาดูในส่วนของเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ของเขาจะเป็นเรือนไมล์แบบเรืองแสงนะ มีดิจิตอลจอดิจิตอลอยู่ตรงกลางแสดงผลนะครับ ไมล์คันนี้วิ่งเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันกว่าโลนะครับนะฮะ นี่นะครับ เป็นไมล์แท้นะเป็นไมล์แท้นะครับ แล้วก็ให้มาเป็นคันนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของจอมาให้แล้วด้วยนะครับ เป็นจอ Pioneer นะครับเครื่องเล่น นะครับ รองรับ ในส่วนของ นะครับตัว ซี ดี นะครับ เอ็ม พี สาม นะครับ Bluetooth เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ สามารถเสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Air จะเป็น Air Manual นะครับ Power Outlet เขาให้มาเป็นสอง สองฝั่งนี้เลยนะครับ เกียร์นะฮะ เมื่อกี้ต้องขออภัยนะครับ เกียร์ผมบอกตอนต้นจะเป็นเกียร์ manual นะครับ ตรงคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ นี่เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ นะฮะนี่เลยนะครับ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับคุ้มเลยทีเดียวนะครับ ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กับเจ้าตัว Toyota Revo คันนี้นะครับนี่เป็นรถปี สองพันสิบแปด ถือว่าไมล์วิ่งแสนสองถือว่าไม่เยอะนะครับนะฮะในส่วนของด้านหลังนี่เลยนะครับ ด้านหลังของเขาก็จะเป็นเบาะสีดำเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ เบาะก็สามารถยกนะฮะเก็บได้นะครับอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ เบาะถือว่านะครับ นุ่มนะครับนุ่มนะครับเบาะไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับผู้ชมนะครับมีที่วางแก้วสองใบตรงนี้นะครับ ไปห้องโดยสารนี่นะครับ ห้องโดยสารมาให้ที่แขวน ของนะฮะรับน้ำหนักได้สี่โลนะครับนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องดีกว่าครับ ดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับคันนี้ นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวเครื่องยนต์ สอง จี ดี นะครับเครื่อง สอง สองจุดสี่ นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าเครื่องยนต์คันนี้นะครับมี นะครับเป็นยังไงนะครับเครื่องแน่นนะครับไม่มีหลวมนะครับไอน้ำไม่มีขึ้นนะครับ นี่นะฮะในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรงนะครับ เดิมๆไม่มีขยับแน่นอนนะฮะตรงนี้เราคัดสรรมาอย่างดีแล้วก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานด้วยนะครับมีโลโก้โตโยต้านะครับตรงนี้นะครับ นะน็อตรอยซีลเดิมๆนะครับ คานนะฮะให้ดูรายละเอียดนะครับ นะอย่างนี้เลยนะครับสวยๆนะครับอย่างนี้ นะแบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับเพิ่งเปลี่ยนตอนเดือน นะธันวานะครับ นี่นะครับ ยังไงก็ถ้าสนใจนะครับสำหรับตัว Revo สองจุดสี่ Prerunner สี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับต้องรีบเลยนะครับสำหรับตัว Revo คันนี้เป็นรุ่นที่ บริษัทเพชรยนต์ขายดีมากๆ แล้วก็ลูกค้าตามหาเยอะมากแล้วคันนี้เป็นสี ขาวด้วยนะครับยังไงก็รีบติดต่อเข้ามานะครับราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับไมล์แสนสองหมื่นเจ็ดพันกิโลนะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับได้เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับถือว่าคุ้มนะครับนะฮะท้ายนี้นะครับถ้าลูกค้าได้ดูคลิปนี้นะครับถ้าชอบ ตัว Fortuner หรือว่า Revo นะครับก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับยังไงก็ผมก็ขอฝากด้วยนะครับในส่วนของตัวรถสองคันนี้นะครับนะฮะถ้าชอบยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับที่เบอร์ ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องเพชรยนต์รถมือสองด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ